สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาป้ายนะครับ บรรยากาศยามเช้านะจากวังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ อยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ คลิปนี้นะฮะมา ดูความสนุกสนานนะฮะแล้วก็ ความน่ารักของสองแสบนะฮะ โดยจะมีแอดมินแอนนะฮะทำหน้าที่ นะฮะ ฝึกนะครับว่าสองแสบจะทำอะไรได้บ้างนะคุณผู้ชมนะขอบคุณคลิปต้นฉบับจากย่าชิด้วยนะครับ
อ้าวอ้าวนี่นะคะเวลา
ไว้
ขอบคุณครับก่อนให้ขอบคุณครับก่อนสิเอ๊ะ
นั่งลงไม่ ไม่นั่งไม่ต้องกิน
โอ้ยนั่งตัวเล็กนี่นั่งนั่งนั่ง ดู
นั่งลง
ตัวนี้ให้กินแต่ตัว
หนูนั่ง นั่งโอเค
ต้องนั่งเออโอเค
สวย
นั่งแล้ว
อ่ะ
เออโอเค <laughs> กินกล้วย นะคะท่านผู้ชมครูฝึกมาแล้วนะคะฝึกให้นั่งเขาก็พากันนั่ง สอนหลอนอยู่นี่
นั่งนะข้อมือ ไม่ได้
อ่ะขอมือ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 อ่ะขอ
โอเค เก่ง
มืออ่ะขอมือไอ้อ้วนขอมือไอ้อ้วนดู
ไม่อ้วนไม่รู้เรื่อง ไม่นั่งนั่งนั่ง นั่งหนึ่ง
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆนั่งดีๆขอดีๆ
สอง นั่งจ้ะ นั่ง3 วิ
3 วิ 3 วิจัดให้
นั่งลงนะ นั่งลงนะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
อุ้ยหน้าตาสนหลอน หิวข้าว หิวข้าวบ่
หมดแล้ว
เดี๋ยวเอามาเอามันหน่อย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ นั่งลง ไม่นั่ง ถ้าไม่นั่งก็ไม่ต้องกิน ปลาเหม็นสาง แม
สา
่
สางสางสางสองตัวบอกให้มันนั่งเร็ว ไปแล้วไปแล้ว เอ้าเอ้าอ่ะ
ไม่ มานี่ นั่ง นั่งลง นั่งลงถ้าไม่นั่งก็ไม่ต้องกินนะ ถ้าไม่นั่งก็ไม่ต้องกินนั่งลง
อ่ะนั่งแล้วไอ้จอยนั่งแล้ว พอไอ้ผอมนั่งแล้วได้กินไอ้อ้วน
นั่งลง
ไอ้อ้วนไม่นั่งไม่ได้กิน
อ้วนไม่นั่งก็ไม่ต้องกิน
อ่ะนั่งลง
นี่มันละ
นั่งนั่งทั้งสองเลย มาแม่ มา
อ้าว
<laughs> นั่ง
ว่ามัน อะไรเด้อ
อ่ะ
โอ๊ย เบา
อ่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะครูฝึกมา
เบาๆนะ เบาๆนะไม่งั้นไม่ได้กินนะ
<laughs> ดูข้างล่าง
สวัสดีค่ะไป
เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย
หมดแล้ว
โอ้ยแอนมาอยู่นี่สงสัยจะอ้วนน่าดู กินกล้วยนะ
นี่มันหมาหรืออะไร
เออ
นั่งนะนั่งนะ
เออ
นั่งนะ
เออ
นั่งนะ
เออ
นั่งนะนั่งนะ คอย คอย ไม่คอย
คอย คอยนั่งคอย
คอย คอยนะ คอยนะ
โอ้ยกล้วยมีหลายหวีแอน
ข้อมือ อันนี้น่ะเหรอขูดปาก นั่งลงนะคอย คอย ไม่ เออถ้างั้นไม่ต้องกินให้อ้วนกินโวยวายโวยวายก็ไม่ต้องกิน กินไหม
อ่ะกินกินกินโอเค
โวยวายนะโวยวายนะ พอแล้วนะไปกินข้าวนะ ไปกินอาหารหมานะ เข้าใจไหม เป็นหมาก็ต้องกินอาหารหมานะ หมดแล้ว พอแล้ว
เอาให้กินเลยเนี่ยกล้วยทั้งหวีเนี่ย
นะนั่นนั่นแม่
อ้าว
ยอด ยอด แม่ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไอ้อ้วน อ้วน
เอามา
อ้วน ไอ้อ้วนไปแล้ว โอ้โห เออ
หยุดนะ เอามาหนึ่ง
เอามาหนึ่งสอง เอาไม่เอามาให้ไม่เอามาให้ไม่ไปแล้วเอาขาเอาไอ้อ้วน โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้อ้วนละไอ้อ้วนขาไปแล้วดูดูดู จุลูจุลูไปแล้ว
ขอ ขอเร็ว ขอ ขอ มา
อ้าวไม่ให้
เว้ย
ไอ้อ้วน
เอามา
อ้วนเอามา
แม่มันตลกแล้วมันทัน
มันได้แล้วมันเยอะ
เอามา
ไม่ไม่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน
หยุดเลยนะ เอามานี่
อ่ะอ้วน เอามาแบ่งไปอ้วน <laughs> อ่ะอ้วนอ้วนอ้วนมานี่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 เลยลูกมานี่มานี่มานี่อ้วน อ้วน อ้วนมานี่อ้วนมานี่มานี่มานี่มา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 แบ่งมาแบ่งลูก มาแบ่งมาแบ่งเร็วมาแบ่งมาแบ่งเร็ว มาแบ่งเร็ว <laughs> เด็ด ไอ้อ้วนตลกมากนะคะ FC ไม่ให้แอนแล้วตอนนี้ไอ้ผอมไม่ได้กินแล้ว ดูดูดูมันทำ <laughs> มันเราเขาเหินมันไม่มันเราว่าอะไร มันได้แล้ว ไปตักอันนั้นน้ำมันเนี่ยแอนตักหัวอาหารน้ำมันเนี่ย ตักหัวอาหารน้ำมันในยานะ กับน้ำนะน้ำอยู่แต่อันนั้นมันไปกิน กำลังฝึกหมา กำลังฝึกหมาอยู่ ฝึกกับมันหูจักมีเฮามันดื้อ ฝึกไม่ให้มันดื้อ
นั่งลง นั่ง คอย
ปลาทูนั่นนะปลาไทยบ้าน แอนทอดปลาทูนะเอาหัวเล่านะ